มีคนมาเยอะอยู่นะ แม่นึกว่าจะไม่มีใคร ก็มีเยอะอยู่ เมลี่ หันมาสวัสดีค่ะหน่อยลูก จ้า อันสวยของแม่ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง
Again.
อะไร
Myself.
เออ ไม่เป็นไร ไป วันนี้เรามางานโชว์พี่น้องค่ะ อยู่ใกล้ๆ บ้านเนาะ ประมาณ 4 ไมล์แค่นั้น มันเป็นงานเล็กกว่างานที่แบบว่า เดือนที่แล้วเนาะ มันเป็นงานเกษตรโชว์จ้ะ เป็นงานเกษตรโชว์พี่น้องค่ะ งานเกษตรโชว์ที่เล็กกว่า Yorkshire Show พี่น้อง Yorkshire Show นี่เป็นงานแบบว่า รู้อยู่ หมายถึงแม่พูดถึงว่า Yorkshire Show นี้งานใหญ่ คุณสามีไม่ไปนะ Yorkshire Show ขนาดได้บัตรฟรีค่ะ Yorkshire Show นี้สามีได้บัตรฟรีแต่ไม่ไป <laughs> แต่ว่าอันงานนี้นะคือบัตรผู้ใหญ่คนละ 16 ปอนด์เนาะค่ะ 16 ปอนด์ก็ประมาณเท่าไหร่พี่น้อง 800 กว่าๆ เนาะ โดยประมาณ ประมาณ 800 จังซี้นะจ๊ะ คนละเนาะจ้ะ ในเหมือนการเกษตรโชว์ เมลี่ดูนะ เมลี่ เขาเรียกอะไรนะ อันที่ไมเคิลได้บัตรฟรีใน Yorkshire Show เนี่ยก็จะเป็นงานโชว์ระดับชาติเลยล่ะ เพราะว่าจะมีพวกครอบครัวของราชากษัตริย์มาเปิดงานนั่นสินะ เขาเอิ้นพี่น้อง แต่ว่างานนี้ก็เล็กกว่าเยอะค่ะ เป็นงาน อันนี้เป็นงานอำเภอนะคะ งานอำเภอ อันนี้จะเป็นอาหารบ้างพี่น้อง เห็นว่า pork pie หรืออะไรต่างๆ เขาให้ชิมอาหารพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อ เขาใส่แต่เช้าเกิน 11 โมงมั่งนี่
Three pieces left.
เมลี่ชิมปะ เมลี่ไม่อยากชิม เป็นเนื้อ
I'm not taking it back. Three pieces.
ให้เขาเจ้าชิม ตอนเช้าเกิน ใส่บ่อยากกินเนื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพายพี่น้อง เห็นบ่ pork pie แล้วก็พวกเหมือนกับอย่างไรเขาเอิ้นเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเรา แต่เป็นไส้อย่างอื่นนะสินะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้เนื้อ ร้านทางนั้นก็จะเป็นขนมปัง แล้วก็พวกเค้กพวกอะไรจังซี้นะพี่น้อง เมื่อเช้าฝนตกด้วยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ครึ้มๆ สงสัยจะไม่ตกหรอก เมลี่ก็เอาเสื้อกันฝนมาอยู่ น้องเมลี่นี่ตื่นเต้นหลายพี่น้อง มาด คือใหญ่แท้ เต่าพี่น้อง เต่าใหญ่ ทางโน้นขี่ม้า ส่วนใหญ่พวกทรายก็จะไปแต่ไอ้ livestock ก็คือเกี่ยวกับม้ากับแกะกับวัวอะไรพวกนี้ค่ะ หมายถึงลูกสาวเขาสนใจนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะมีขายของเหมือนบ้านเรา อันนี้จะเป็นหมอนเป็นอะไรต่างๆนั่นแหละจ้ะ เก่งมากเลย ตัวเล็กๆนะเขาเรียนจ้ะพี่น้อง ฝั่งนู้นนึกเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ฝั่งนู้นเป็นผู้ใหญ่ นู่น จะต้องไปเรียน แต่ว่าน้องเมลี่บ่สนใจเรียนก็ดีคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอันนั้น มันอันตรายเหมือนกันเนี่ยพี่น้อง ตกมาเนี่ย โอ้โห แต่ว่าแล้วแต่คนสนใจจ้ะ มันก็เป็นการกีฬาอย่างหนึ่ง ต้องมีที่ให้ ถ้าเรามีม้าจะต้องมีที่ให้ม้าด้วย
Whereabouts on the horse is it?
Like at the back.
Oh, do you mean?
Well done, Molly, and you carry on and do the jump
Yeah, I know what you mean.
คนถือว่าเงียบพี่น้องคะเนาะ เพราะคนที่อังกฤษตอนนี้นะเริ่มประหยัดนะนะคะพี่น้องคะ เริ่มประหยัด แต่ว่าก็มีอยู่ มีคนอยู่ แต่พูดถึงว่าเงียบกว่าทุกๆปี งานไหนก็งานนั้นน่ะนะพี่น้องคะ
He's taking the lead there. He makes it look very easy. No wonder he's the self-proclaimed UK camel jockey. Henry is pushing Bertie on, but no, he comes to a slow, and there we are. Ladies and gentlemen, the winner of the 12 o'clock 13.
ฝนมาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แต่ละคนเอาเสื้อกันฝนออกมาใส่ เห็นบ่จ้ะ อยู่อังกฤษต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีเสื้อกันฝนประจำ อยู่ดีๆก็ตก อยู่ดีๆก็หยุดจังซี้นะจ้ะ ไมเคิลเพิ่นบ่ได้เอามา แต่ยังมี <laughs> umbrella อยู่ เมลี่เอามาให้ เห็นบ่
They've worked hard to keep you entertained. These actually, but then they wouldn't fit in our lorry.
จ้ะ ทำดีๆพี่น้อง ไปซ้าย นี่เข้าไปทางโน้น
And we do have some slightly smaller ones as well, because they're not fully grown
Camel อูฐเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเรียก บ้านเฮาเรียกอูฐ
Yes,
Camel เพิ่นนี่ น้องเมลี่สนใจมากๆ บ่ค่อยได้เห็นน่ะนะจ๊ะ
The last of our questions.
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางทะเลสาบทะเลทรายไหม ทางดูไบทางนั้นพุ้นเนาะพี่น้อง
Classic cars to come in to round off our afternoon in the ring.
ฝนยังตกอยู่ดิ
Auction. Every year we have an auction of produce that's very
อันนี้ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับรถเก่า ก็เป็นแทรกเตอร์เก่าๆจังซี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ
All the proceeds going to
ไมเคิลเขาจะรู้หรอจ๊ะ ทรายจะบ่ค่อยรู้
Our president this year. And her charity is St Michael's Hospice, the local
Massive เมลี่ massive.
Supporting people affected by terminal illness across the Harrogate district.
Which one your favorite, Michael? This your favorite?
So he learned to drive on.
อ๋อ เมลี่ โอ้ ไมเคิล learn to drive จากตัวนี้ หมายถึงว่าขับอันแรกเลย แทรกเตอร์อันแรกที่ไมเคิลเรียน เดวิดบราวน์
If you've got the children here today and you're wondering what to do, well,
เชฟโรเลตก็สวยเลยพี่น้อง สำหรับขายนะตอนนี้เนี่ย for sale เห็นไหม สวยดี โรลอย โรลส์รอย ลูกสาวพวกไส้ ชวนมาตั้งแต่แถวนี้ค่ะ หมูแกะว่าซั่นทั้งที่ฟาร์มตัวเองก็มีแกะมีหยังเนาะ <laughs> มามาพ่อไปหาแกะไปหาหมูว่าซั่นจ้ะ มีการประกวดกันนะคะว่าพันธุ์งามตัวงามตัวสวยนู่นนี่นั่นละใส่บลู
Well done, Ronnie. So that's
เย้ตัว
Ronnie Fieldhouse from Paddy, just down the road.
นั้นได้ที่หนึ่ง สีแดงได้ที่หนึ่ง
Wins beautiful class with that lovely Berkshire gilt there.
นี่ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ได้ที่หนึ่ง
And Seth, well done, Seth. That's the Oxford Sandy Black.
ส่วนตัวที่สองทางโน้นสี
Seth,
น้ำตาล
showing on behalf of the Horsley family from Acaster Selby.
แต่ตัวที่สามตัวนั้นลายๆ ใส่ชอบตัวนั้น
Done very well with that gilt all over the country this year. Third is the Saddleback.
แต่ว่า
Up from Tuxford near Newark
ไม่รู้ เนาะ มันมีกฎมีเกณฑ์การ ตัดสินของเขา
for the Foster family.
แผนกแกะจ้า แผนกที่ลูกชายชอบที่สุดเห็นบอกเพิ่น จับกล้องมาถ่ายแล้ว อันนี้เป็นตัวผู้นะจ๊ะพี่น้องคะ ตัวผู้เขาย้อมสีนะคะเขาย้อมสีมาประกวด
What do you think these are?
มันจะเป็นพันเป็นพันอยู่จ้ะ น้องไม่ได้ชอบมาก รู้จักนะมันคุยกับพ่อเพิ่นว่า พันนั้นพันนี่พันนั้นพันนี่นะจ๊ะพี่น้อง ตัวผู้พันนี้ที่ฟาร์มใส่ ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้าไปใกล้นะเพราะว่าเขากำลังตัดสินอยู่นะคะพี่น้องคะ ใส่ชอบพันนั้นกำลังใส่เสื้ออยู่นะนั่น พันนั้นขนแบบว่าเยอะเหมือนหมีดี เขาเอาออกมาประกวดนะพี่น้องมันจะเป็นแล้วแต่พันธุ์แต่อะไรมั้งใส่ไม่รู้ อันนี้ตัวผู้หรือเปล่าเมนี่โอ้ใส่ชอบมากเลยพันธุ์มันน่ารักดี ไม่ค่อยเห็นนะพันธุ์นี้ที่ฟาร์มแถว แถวไม้อยู่เขาไม่ค่อย มีพันธุ์แบบนี้ เขากำลังประกวดกันแล้วจะมีกรรมการตัดสิน นี่กรรมการเพิ่นจะเขาจะดู รูปร่างโอ้ยหลายอย่างอะนะจ๊ะ จับดูนั่นดูนี่ ไมเคิลเราคุยกับเพื่อนเนี่ยค่ะ ไปเจอเพื่อนที่ไหนจอดคุย โอ้ยเทละ30 นาทีพี่น้อง นานมาก <laughs> แต่ก็ปล่อยให้เขาคุยไปจ้ะเนาะเป็นวัน relax เป็นวันนั้นๆของเพื่อนพักผ่อนคุย อันนี้กรรมการเขาจะจับดูขาดูนั่นดูนี่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่กับบลูคือกันเนาะนั่นผู้นั้นกรรมการ
Yeah. We'll probably be wrong, but
เฮลี่ lunch time หนูเลือกอะไรคะ
I want a jacket potato with cheese and a Lipton lemon iced tea.
โอเค เที่ยงกว่าๆแต่ว่าของกินเขาก็มีของง่ายๆพี่น้องค่ะ มันไม่มีอาหารอะไรเยอะหรอกจ้ะน้องเมลี่ก็jacket potato แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมีพิซซ่าด้วยค่ะ บางที่ก็จะเป็นไม้ก็จะไปเอา pork pie แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแดดออกแล้วน้องเมลี่นุ่นสนใจ ตัวแพะคุณนายหน่อย
Oh, what?
ตัวอะไร อืมโอ้น่ารักมากเลย
Can you touch?
โซนนี้เป็นโซนเกี่ยวกับการเรียนรู้การเกษตรพี่น้องนั้นปลูกมีปลูกนั่นปลูกนี่ อันนี้ก็แกว่าไก่แบบว่ามันออกลูกกันสินะค่ะพี่น้องค่ะเห็นว่าวันนี้ก็ทั้งวันละจ้ะบอกมันมีหลายจุดนะพี่น้องขนาดงานเล็กนะนี่ถ้างานใหญ่เนี่ยโอ้โห2-3 วันพี่น้องจ๋างานใหญ่ถึงจะเดินครบนะ2 วัน อันนี้งานเล็กก็1 วันก็โอเคแล้ว ลูกสาวบ่อยากหนีพี่น้องค่ะ <laughs> ซ้ำไอ้พ่อเพิ่นว่าโอ้ยอีกนานมันจังสิออกว่าสันลูกสาวอยากเบิ่งอันนี้ ตัวนี้ นี่มันใกล้จะออกแล้ว แต่ว่าอีกนานนี่เพราะว่าแวบแวบอยู่ใกล้จะออก แต่ก็นาน ไปเถอะพอเพนนี้นี่มันนานน้องไม่ได้ยืนเกือบ15 นาทีแล้วมันก็ยังไม่ออก แผนกนี้ก็น่าสนใจพี่น้องเห็นไหม เขาบอกให้ทำอะไรนะ Garden on Dinner Plate ทำสวนน่ะนะจ๊ะ ในจาน อันนี้ได้ที่สี่ นั่นได้ที่หนึ่ง
Yes. That's what it looks like.
เขาประกวดกันพี่น้อง มีหลายอย่าง นี่ประกวดขนม ที่สอง อันนี้ขนมที่หนึ่ง คุกกี้เห็นไหมพี่น้องคะ ซุ้มนี้เป็นซุ้มโปรดใช่ ดอกไม้พี่น้อง แต่มันจะไม่ได้มีเยอะมาก แต่ก็สวย สวยมาก
And it's a bit, yeah.
งามนะจ๊ะ ทานตะวัน อยู่ทานตะวัน อันนี้ลิลลี่ ช่วงนี้ทานตะวัน ทานตะวันตัวนี้ได้อันที่หนึ่ง first prize อันนี้ทอผ้าพี่น้อง มึงอันอยู่มือเพิ่นเนี่ยเป็นพวก
I can quite imagine
อหย่างก็เหมือนกับไป
Because that's what I'm feeling right now. It's sort of like
ขนแกะหรืออะไรก็ไม่รู้ ของโปรดเมลี บราวนี่ใช่ไหม บราวนี่ เดินครบแล้วพี่น้องจ้า ตามนั่นแหละ ถ่ายอย่างละนิดละหน่อยให้ดู ตรงนี้เนี่ยเป็นที่โชว์ต่างๆ ตอนนี้เขาโชว์เกี่ยวกับม้าทำงานสมัยก่อนๆนะจ๊ะ
Well, if you are interested in watching heavy horses through the winter time, there's quite often. There's also junior champion from P&M Bedford, the 2-year-old.
ได้ที่นั่งแล้วพี่น้องค่ะ คงจะนั่งดูนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทรายก็ถ่ายให้ดูอย่างละนิดละหน่อยนะจ๊ะ มันนานทั้งวันเลยจ้ะ ทรายก็จะนั่ง พอดีได้ที่นั่งพอดีพี่น้อง ก็เลยจะนั่งพักแล้วก็ดูเขาแข่ง